เด็กสาวตั้งใจจะเข้าไปช่วยชายชราคนนั้น แต่กลับต้องชะงักด้วยความหวาดกลัว เมื่อเห็นรอยแผลเป็นบนใบหน้าของเขา คนขับรถเมล์เร่งให้ทุกคนรีบขึ้นรถ แต่ชายชรากลับจับเด็กสาวไว้แน่น และไม่ยอมปล่อยตัวเธอไป ในที่สุดประตูก็ปิดลงพร้อมกับที่รถเมล์เริ่มเคลื่อนตัวออกไป ทันใดนั้น เด็กสาวเหลือบไปเห็นชายผมแดงคนหนึ่งที่ดูคุ้นตา แต่รถเมล์ก็วิ่งออกไปไกลแล้ว เด็กสาวผู้มีจิตใจดี พยายามแบกชายชราไว้บนหลัง เพื่อจะพาเขากลับบ้าน แต่ไม่นานเธอก็พบว่าชายชราคนนี้ไม่เพียงแต่หนักราวกับก้อนหินเท่านั้น แต่เขายังไม่หายใจอีกด้วย ขณะที่เธอกำลังสับสน ชายชราก็กลับลุกขึ้นยืน และเดินได้ด้วยตัวเองเสียอย่างนั้น พอดีกับที่มีรถแท็กซี่ขับผ่านมา เด็กสาวจึงตั้งใจจะโบกรถ แต่พอหันกลับไป ชายชราก็หายตัวไปแล้ว ที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่าคือ คนขับรถแท็กซี่บอกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมามีแค่เธออยู่คนเดียว เด็กสาวไม่ได้คิดอะไรมาก แต่เมื่อรถเข้าสู่ทางอุโมงค์เธอก็ได้เห็นรถเมล์คันนั้นประสบอุบัติเหตุชนอย่างรุนแรง ที่แท้ชายชราคนนั้นได้ช่วยชีวิตเธอไว้ เด็กสาวพยายามปีนขึ้นไปบนรถเมล์ภายในรถพังยับเยิน มีเพียงนักเรียนหญิงคนเดียวที่ยังหายใจอยู่ เมื่อตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ พวกเขาพบว่ามีคนหายไปหนึ่งคน ปรากฏว่าเด็กสาวได้พานักเรียนหญิงคนนั้นกลับบ้าน เพื่อสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เมื่อได้ยินเธอพูดว่าฆาตกรคือชายผมแดง เด็กสาวก็แกล้งทำแก้วหล่น เธอหยิบเศษแก้วขึ้นมา และจ่อไปที่ลำคอของนักเรียนหญิงคนนั้นทันที อันที่จริง เด็กสาวสังเกตเห็นข้อผิดพลาดตั้งแต่แรกแล้ว จากอุบัติเหตุที่รุนแรงขนาดนั้น นักเรียนหญิงคนนี้กลับไม่มีบาดแผลเลยแม้แต่น้อย เมื่อเห็นว่าความลับถูกเปิดเผย นักเรียนหญิงจึงหยุดการแสดง และในวินาทีต่อมา เธอก็กลายร่างเป็นผู้ชาย